กินจับแชผัดวุ้นเส้นเกาหลี เดี๋ยวนี้ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านแล้วนะ รู้ยัง มาดูวิธีการทำกันเลย ก่อนอื่นเราก็เลือกก่อนว่าเราจะใช้เนื้อสัตว์อะไร จะเป็นปลาหมึกจะเป็นกุ้งก็ได้ จะใส่หมูสามชั้นสไลด์อะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่วันนี้วัตถุดิบของเราก็คือน้องหมึกหมึกสายหัวโตๆได้มาเสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดน้องไว้ก่อน โดยใช้เกลือ ขยำสักสองสามครั้งเพื่อลดกลิ่นคาว พอเราได้น้องเป็นแบบนี้แล้วเราก็เอาไปขยำเกลืออีกรอบนึง ก่อนที่เราจะแช่โซดา แล้วไปไว้ในตู้เย็นสักประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาที ระหว่างรอเราก็ไปเตรียมเส้นกันจ้า และนี่เลยพระเอกของเรา น้องคือจับแชวุ้นเส้นเกาหลี เนี่ยเราก็เพิ่งรู้นะว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบบสำเร็จรูปแล้วมีวิธีการทำอยู่หน้าซองอีก สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลย เราเห็นเขามีรสดั้งเดิมกับรสเผ็ดเลยสั่งมาสองอันเลยจ้า นี่เลยจะมาทำเป็นรสเผ็ดให้ดูก่อน อันดับแรกเขาบอกว่าต้มน้ำร้อนให้เดือดจัด เอาวุ้นเส้นเกาหลีลงไป อบเอาไว้ประมาณสามสิบนาที แล้วก็นำขึ้นมาน้องสุกเป็นแบบนี้เลยจ้า น้องมีความหนึบหนึบกรึบกรึบอร่อย เตรียมเครื่องสำหรับต้มปลาหมึกรสกลิ่นคาวกันจ้า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็เอาน้องลงไปต้มเลย ไม่ต้องต้มนานนะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปผัดต่อ เอาน้องขึ้นมาแล้วน็อกน้ำแข็งไว้ได้เลย น่ากินสุดๆ เรามีกระหล่ำ หอมใหญ่ แครอทข้าวโพด เห็ดหูหนู อยากเปลี่ยนเป็นผักชนิดอื่นก็ได้นะ ส่วนอันเนี้ยเขาเรียกว่าออหมุก จะแถมมาในซองอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปตั้งเตาผัดน้ำซอสกันเลย น้ำซอสเขาก็มีมาให้สำเร็จรูป ผัดเข้าไปกับกระเทียม ตอนนี้กลิ่นหอมมากทุกคน เขาทำเป็นซอสแบบเผ็ดมาอยู่แล้วนะ เราชิมซอส น้องมีความเข้มข้น เค็มนำ หวานตาม ไม่ต้องปรุงเพิ่มก็อร่อย เราชอบกินเผ็ดมากกว่านี้ เราก็เลยขอเติมพริกป่นเกาหลีเข้าไปอีก พริกข้าวหอมไม่เหม็นหืน ใส่ไปเลยสิจ๊ะ ตามด้วยวุ้นเส้นเกาหลีเลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าใครอยากลอง เราปักพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองนะ ไปคลิกดูได้เลย โอ้ยกลิ่นหอมอย่าบอกใครเชียวมากินกันเถอะ ตักใส่จานเลยจ้า โรยต้นหอมเพิ่มสีสันนิดนึง ตามด้วยงาขาวคั่ว ใส่งาขาวไปทั้งสวนเลยมั้งเนี่ย งาขาวหอมดีนะทุกคน ขั้นตอนชิมแล้วจ้า ก็เสร็จนางเหมือนเดิม อร่อยไม่อร่อยก็ดูจากนางกินเอาละกัน กินคนเดียวไม่แบ่งอีกแล้วจ้า